ฝากกดติดตามน้องโปรดพาเพลินจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา น้องโปรดพาเพลิน
ดีครับวันนี้เราจะมาตัดผมให้ เด็กชายโปรดครับ ดูสภาพ ผมก่อนตัดครับ อ่า ดูสภาพผมก่อนตัดครับ อ่า โอ้เต้นก่อนตัดด้วยครับโอ้ อ่า อุปกรณ์ก็จะมีแบตเตอเลี่ยนครับนี่แบตเตอเลี่ยน แล้วก็ กรรไกรครับ อันนี้ก็ ตัดได้หมดนะครับขนหมา ผมคนครับตัดใช้ได้หมดครับอเนกประสงค์ครับ อ่างั้นเดี๋ยวลองไปดูครับ ว่าตัดออกมาแล้ว
หายแล้วเพื่อน
จะเป็นทรงยังไง
ถ้าเพื่อนถ้าหายแล้วถ้าหายไปหมดแล้วเพื่อนเพื่อน ดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนว่าไปเที่ยว
อ่า
โลตัส
อ่าเดี๋ยวลองดูครับว่าเนี่ยทรงผมก่อนตัดมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวลองไปดูครับ ระหว่างตัดด้วยครับว่า ตัดออกมาแล้วจะหล่อหรือเปล่าใช่ไหมครับมาเราจะเริ่มตัดแล้วนะครับ ดูที่ตัดออกมาจะเป็นทรงไหม
พ่อ เพื่อนเพื่อน เพื่อนลองดู ลองดูนั่น เฮ้ย
อ่าได้ไหม
คันคัน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำราดครับ หันฝั่งนี้ครับด้านข้าง อย่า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 โยนอย่าโยนใส่ปากหันหน้าไปนู้น
คันอ่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยคัน คันมาก คัน
เอาน้ำราดก่อน
อืม
หันหน้าไปนู้นครับหันหน้าไปนู้น
อืมโอ้ เก่งมาก
อืม
อืม ทำไมทำให้หนังมันเปียก
อืม
ทำไมทำให้เสื้อเปียก
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ซักครับ
ก็ ทำ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กางเกงด้วย อันนี้ด้วย รองเท้าด้วย
มาแล้วมาตัดต่อ มาตัดด้านข้างครับ ตัดด้านข้างหน่อย เออ ไม่ดีไม่ดีมันเปียกครับมันเปียก มันเปียกครับ ไม่ดี อืม ให้เฉยครับ
แม่ โอ้ยคัน
ไม่เฉย
คัน
รู้แล้วรู้แล้ว
พ่อ
ตอนนี้คุณพ่อเขากำลังเอาด้านข้างตรงหูออก เพราะว่า น้องโปรดเขาจะชอบคันหู
โอ้ยคันคันอะ คันพ่อคัน พ่อ คัน
อืม
คัน
อืมอืม
น้ำลูกให้ปนหน่อย
เอาน้ำลงไป
เออ หนาวหนาวมากหนาว อืม
มาฝั่งนี้บ้าง
อืมคัน คันคันคัน ทำไมเปิดไม่เปิดน้ำลงไง
เปลืองอะดิ
จะเปิดน้ำ
มันไหลทิ้งไม่เอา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 
จะเปิดน้ำ
เอาแค่นี้แหละครับพอแล้ว
ไม่เอามันไม่หมดอ่ะ บอกบอกไป
หันทางนี้
เสร็จแล้วอย่าง
ยังเลยครับ หันดีๆหันทางนี้ครับหันด้านข้างก่อนสวยๆ
เฮ้ย
อย่าอย่าหันตรงๆครับหันด้านข้างเออ
เฮ้ย เฮ้ย
หันด้านข้างก่อน
เฮ้ย
อืม
หันทางนี้นะ
อืม
เฮ้ยจะหันทางนี้
หัน อืมอืมอืมเดี๋ยวโดนหูหูเอาไว้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเอาไว้
เออเอาไว้ก็ทำดีๆครับ
พ่อคัน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวตัดฝั่งนี้ก่อน
คัน เฮ้ยพ่อคันเอาน้ำลูก
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
เอาน้ำลูก
แป๊บเดียวหันเร็ว
เอาน้ำลูกเฮ้ยมันคัน เอาน้ำลูก ไป อืม อืม
หันดีๆครับ
แล้วพ่อ พ่อคันนะเอ้ย พ่อคัน
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแป๊บเดียวครับเดี๋ยวด้านข้างเสร็จละ ดีนะ
ถ้าเป็นกับอันนี้เป็นกรรไกรเป็นเป็นกรรไกรห้ามดิ้นเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่า
มันจะแทง
แทงเอา
อ๋อ มันตัวอะไรอ่ะ เสียงยัง
ยังอีกหน่อยนึงครับ
สอง บ้า บ้า แม่แม่ก็ อ๋อ สี โอ้ย
ไหน
อ๋อ โอ้จักจี เอ พ่อคนจักจี
ไหนดูดิ
เข้ากันแล้วยัง เขาทำ เขาทำกันยัง
พอยังเนาะ
พอแล้ว
พอยัง
พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้ะ
น้ำมาฝั่งไหน ฝั่งนี้อ่ะ อ๋อต้องตัดตรงนี้หน่อยใช่ป่ะ
ผมไม่อยากตัดอีก
แป๊บเดียวครับเสร็จละ ได้ยังดูดิ เออได้แล้ว ป้าโอ โอเค ดูนี่หล่อยังเงยหน้าดูดิบอกเพื่อนดิหล่อยัง
โอ้โห
หล่อเลยใช่ไหม
เย้พ่อรถมา รถตาผม
ตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ
อ่ะบนปาก
ผมเข้าปลา
อ่า
เฮ้ย
โอ้เราตัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ฝาก ฝากติดตาม
ฝากกดติดตาม น้องโปรดพาเพลินจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปุ๊กปุ้ง
อ่า บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณขอบคุณที่รับชมนะครับ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามน้องโปรดพาเพลินจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราน้องโปรดพาเพลิน